โอ้โหสีสวย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะวันนี้ผมเอาหม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อ Haier นะครับเป็นเครื่องแรกที่ผมซื้อมาใช้แล้วก็ซื้อมาถ่ายคลิปนะตอนแรกๆซื้อมาประมาณ 1,800 กว่าบาทนะครับตอนนี้เหลือแบบลดลงมาเยอะมากนะครับประมาณพันนิดๆเองนะฮะขนาด 2.5 ลิตรนะครับระบบแมนนวลหรือว่าระบบลานนะครับตั้งอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80 จนถึง 200 องศาเซลเซียสนะครับระบบลานก็เราก็หมุนเองเนาะ กะกะเอาเวลาสุกก็จะมีเสียงแบบนี้ที่มาบอกกันเพราะว่ามีคนถามเยอะมากหลายคนว่าใช้หม้อทอดอะไรนะครับอันนี้ใช้มาประมาณ 2 ปีกว่าละยังดียังโอเคปกติใช้ทุกวันนะครับ โอเคอยู่รุ่นนี้นะครับ K25B2 มั้งประมาณนั้นแล้ววันนี้ผมก็จะมาทำเมนูที่ไม่ได้แปลกใหม่อะไรแต่ว่า อยากจะได้เทคนิคในการทำเพิ่มนะครับวันนี้ผมเอาหมูมานะหมู3ชั้นกับสันคอหมูจะเอามาย่างเอามาทอดหรือเอามาอบในหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยให้มันมีแบบ ความนุ่มให้มันแบบมีเคล็ดลับอะไรใหม่ๆก็จะพอนึกขึ้นได้ก็จะเอามาบอกกันอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับวันนี้ก็คือเป็นเนื้อหมูสันคอนะครับ1ชิ้นนะฮะส่วนอันนี้เนื้อ3ชั้นนะครับซึ่งปกติเวลาผม จะทำ3ชั้นในหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยจะเป็นทอดน้ำปลาหรืออะไรผมจะต้องเอาหนังนี้ออกเนาะแต่ครั้งเนี้ย ผมไม่อยากจะเอาหนังมันออกบางคนบอกว่าหนังนี่แหละมันอร่อยตรงหนังนี่แหละเอาออกทำไมคอลลาเจนล้วนๆนะครับผมก็เลยจะไม่เอาหนังมันออกเมื่อก่อนที่เราเอาหนังมันออกเพราะว่ามันเหนียวนะครับมันเหนียวมากเวลาเอาใส่ในหม้อทอดเนี่ย วันนี้จะลองดูนะครับแล้วก็ เครื่องปรุงเนี่ยเหมือนเดิมเลยอันนี้เป็นน้ำปลานะประมาณช้อนครึ่งถึง2ช้อนโต๊ะนะครับส่วนอันนี้เป็นน้ำมันหอยหรือว่าซอสหอยนางรมนะครับประมาณเท่าๆกัน อันนี้จะเป็นรสดีผงชูรสแล้วก็เกลือนิดหน่อยเครื่องปรุงเนี่ยใครไม่ชอบอันไหนไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องเอาตามเป๊ะๆเหมือนผมก็ได้ผมกะกะเอานะคือเนื้อประมาณนี้ผมก็ลองกะกะเอานะครับมาเดี๋ยวมาผสมแต่ก่อนจะเอาไป ผสมหรือว่าผสมเนี่ยนะครับเราต้องจัดการเจ้าเนื้อนี้ก่อนเนาะ ผมจะทำให้มันแบบบางๆซะหน่อยอันนี้ก็ ผ่าครึ่งแล้วกัน นะครับนี่เอาแบบ นี้1ชิ้นนะ ส่วน3ชั้นเนี่ยก็จะทำให้มันเป็นแบบ ยาวๆซะหน่อย ปุ๊บ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ3ชั้นเนาะ ทีนี้เราก็จะไปหมักกันไปเอาถ้วยกระมังมาละ เอาหมูก็ใส่ เดี๋ยวเพื่อให้มัน เข้าถึงเนื้อเดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะ เอาอะไรก่อนเอาผงก่อนนี่ก่อนนะ รสดีเกลือผงชูรสใส่ไป อาจจะไม่หมดก็ได้นะเพราะ กลัวมันเค็มเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นซอสหอยนางรม ตัวเนี้ย น่าจะช่วยเรื่องให้มันนุ่มมาหน่อยส่วนน้ำปลา แล้วผมก็นวดนะ บางครั้งผมใส่เครื่องปรุงไปอ่ะหลายๆคนก็คอมเมนต์นะครับว่าโอ้โหใส่เยอะจังเลยกลัวมันเค็มอ่ะนะครับกลัวมันเค็มมันแบบ เค็มโดดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แต่พอลองเอาไปย่างหน่อยเมื่อทอดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วมันไม่เค็มนะมันพอดีไป ขนาดผมเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยกินเค็มนะ มันก็ยังโอเคอะนะครับแต่ถ้ากลัวว่ามันเค็มอ่ะอุ้ยพ่อบ้านใส่เยอะไปก็ปรับลดลงได้นะครับถ้าจะเอาแบบผมนะหรือว่าใครมีสูตรที่อร่อยกว่าผมก็ จัดไปโลดครับไม่ต้องเอาตามเลยโอเค ผมไม่ได้หมักทิ้งไว้10นาที20นาทีนะผมจะเอาไปใส่กระดาษฟอยล์เลยนะครับ ก็เอากระดาษฟอยล์มา นี่เลยนะ คือดึงออกมาแผ่นหนึ่งให้มันห่อได้อะให้มันประมาณห่อเนื้อได้อะ หมูสามชั้น เสร็จแล้วเราก็ห่อเลยนะ ห่อเป็นห่อหมกเลย <laughs> คือระวังเรื่องของ อากาศมันเข้าไปด้วยนะเดี๋ยว มันจะ คล้ายๆมีรอยไหม้ตรงรูมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไปย่างผมจะทำแบบนี้นะ
ไม่ดูให้ย่า
วางไว้อย่างนี้เลยนะครับ ผมตั้งอุณหภูมิไปที่200องศาเลยนะครับสูงสุดเลยรอบแรกเราจะใช้เวลา20นาทีนะครับ เสียงติ้งแสดงว่ามันครบ20นาทีแล้วนะครับ ปั๊บ ไม่เห็นอะไรสักอย่างมีแต่โหมีน้ำมันไหลออกมา มันมีน้ำมันไหลออกมาตรงนี้ด้วย ซึมออกมานะครับน้ำมันข้างในแหละ อันนี้คือรอบแรกนี่เราทำให้มันสุกนะ เราทำให้มันสุกเฉยๆแต่ว่า ปัญหาคือจะเอาออกมายังไงเดี๋ยวก่อนอ๋อคีบได้อยู่ ชุบ ทีนี้ก็ ขอแกะดู อุ้ยร้อน ปั๊บ ควัน อันนี้คือด้านใต้เนาะเมื่อกี้เราเอาด้านนี้ไว้ด้านใต้นะครับ ความร้อนทะลุฟอยล์เลยครับ นี่อันนี้เมื่อกี้นะครับ นี่ที่อยู่ด้านบนนะ ก็คือมันก็ยังแบบ มันก็คล้ายๆหมูอบอะนะมันยังไม่ใช่หมูย่างนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไป ย่างอีกรอบคือหนังเนี่ย มันหยุ่ยๆละมันไม่น่าจะเหนียวละ ข้างในน่าจะสุกละทีนี้เราจะเอาไปย่างให้มันสีมันสวยๆกว่านี้หน่อยอ่ะ เดี๋ยว ผมจะเอาอันนี้ลองดีกว่าเปลี่ยนเป็นกระดาษไขดีกว่า อันนี้กระดาษไขลองอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ มันสามารถทำให้อาหารไม่ติดหม้อทอดไร้น้ำมันเลยบางทีเราไม่อยากล้างเยอะไง บางทีพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยมันติดแบบโอ้โหต้องแช่ไว้อะไรอย่างงี้นะแต่อันนี้คือแบบ ไม่ติดชัวร์ แต่กำลังจะให้มันแบบแผ่ๆทีนี้เราก็ เอาหมูไปวาง ป๊บ ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาไปใส่หม้อทอดใหม่ รอบที่2เนี่ยผมจะลดอุณหภูมิให้เหลือสัก180ก็พอนะครับแล้วก็เอาเวลาสัก10 นาทีพอ รอบที่2ผ่านไปแล้วนะครับ โอ้โห สีสวยไหมอีกหน่อยนึง ทีนี้ผม จะกลับด้านนะ คือด้านนี้สีมันสวยโอเคละแต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันยังแบบ ไม่สวยไงก็เลยต้องกลับด้านอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วดูน้ำมันที่ออกมาโอ้โห อุณหภูมิเหมือนเดิมนะครับรอบที่3นี่ก็10 นาทีเนาะ รอบสุดท้ายแล้วนะครับครบ10 นาทีแล้ว โอ้โห สีสวย ป่ะทีนี้ไปลุ้นกันว่าจะเหมือนอย่างที่ผมคิดป่ะ เสียงยังดังอยู่เลยครับแล้วดูน้ำมันมันออกมาโอ้โห เดี๋ยวลองเอาไปดูเอาไปหั่นดูนะครับ สลัดน้ำมันนิดนึง เดี๋ยวจะลองมาหั่นดูนะครับเอา3ชั้นก่อนเนาะ หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญละนั่นคือการชิมให้ดูนะครับเดี๋ยวขอลอง3ชั้นกันเนาะไอ้ที่ผมอยากรู้เนี่ย ว่าหนังมันจะเหนียวเหมือนกับครั้งก่อนๆหรือเปล่านะครับ ไม่ได้เหนียวเหมือนครั้งก่อนๆมากมันเหมือน เจลาตินหนึบๆนะครับ ครั้งที่แล้วนี่คือเคี้ยวแบบ ที่ไม่ได้เอาหนังออกนะ คือแบบไม่ได้ห่อฟอยล์อะไรเงี้ยมันจะแบบแข็งนิดนึงนะครับเคี้ยวยากแต่พอ ห่อฟอยล์ก่อนเนี่ยคืองึบๆไปเลยเนาะ อันนี้เป็นสันคอ สันคอนี่กำลังดีเหมือนเนื้อแบบ เนื้อย่างหมาดๆนะครับ แล้วเครื่องปรุงที่ใส่เข้าไป ไม่ได้แบบโดดไม่ได้เค็มอะไรมากเลยนะ กำลังดีกินกับข้าวอร่อยข้าวเหนียวเนาะขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีเมนูที่มาทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันบางครั้งก็เป็นการทดลองเนาะก็ทำครั้งแรกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีเดี๋ยวจะทำอาหารง่ายๆมีรีวิวอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านอะไรเงี้ยถ้วยโถโอชามเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็มาเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ